โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีเนื้อหาอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่โพสต์จบไปละ ก่อนที่จะไปเริ่มช่วงบ่ายที่เป็นตัว Elementor นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือการเพจนะครับ เพจกับโพสต์ตะกี้เราโพสต์ไปแล้วต่อไปเราเพจนะครับ โพสต์คือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือเป็นข่าว มีข่าวสารออกมาสิบข่าว ก็จะมีการอัปเดตหน้าเว็บนั้นสิบครั้งนะครับ ก็ก็จะมีข่าวเด้งออกมาเปลี่ยนเรื่อยๆ ส่วนเพจคือตัวที่ครอบโพสต์อีกทีหนึ่งอะครับ เป็นเหมือนหน้ากระดาษ ส่วนโพสต์ก็คือเหมือนเราวาดรูปเข้าไปแล้วเราอยากเปลี่ยนเราก็เอาดินเอายางลบมาลบออกใช่ไหมครับ แต่เพจก็เหมือนกับเป็นหน้ากระดาษ ผมอาจจะนั่งตั้งตั้งหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ เช่น อ่าถ้าเอาเป็นสมัยก่อนก็คือเขาจะชอบทำเป็นสารบัญ bullet ของ โอ ไอ ที กันใช่ไหมครับ ผมก็จะบอกว่ารวมลิงก์ โอ ไอ ที สี่สิบสาม ข้ออย่างเงี้ยครับ ในกรณีที่ผมจะทำเพจอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็กำหนดมานะครับหนึ่ง โอ ไอ ที ข้อที่หนึ่งหรือสอง โอ ไอ ที ข้อที่สองหลักการเดียวก็จะเหมือนกับการโพสต์ข่าวอะครับ เหมือนกันเลยครับ แต่แค่ตรงแสดงผลเราจะแตกต่างกัน เพจนี้คือจะถูกตัดเรื่องของ category ออกไป เพราะว่ามันคือหน้าหลักจะไม่ได้อยู่ภายใต้หมวดหมู่อะไรนะครับ แล้วตัวพวกฟังก์ชัน ฟังก์ชันหรือเกี่ยวกับการอัพวิดีโออะไรก็จะถูกตัดออกไปนะครับ เพราะว่ามันถูกทำเป็นหน้าแสดงผลอยู่หน้าเดียวอะครับ ตรงด้านข้าง Public Save Draft อะไรเหมือนกันเรียบทุกอันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโพสต์ออกไปนะครับ แต่ว่าเราสามารถกำหนดรูปภาพให้ได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่เห็นหรอกครับ เพราะว่า เพราะว่าเพจเราเวลาเราลิงก์เราส่วนมากเราจะใช้ก็คือ ไปขึ้นในเมนูบาร์ด้านบนนะครับ เมนูหลัก เช่นโครงสร้างองค์กรที่จะใช้กับโครงสร้างองค์กร วิสัยทัศน์ พันธกิจ หน้าที่และอำนาจสทกอะไรพวกนี้ครับ กลุ่มงานภายใน คือจะมาอยู่ในหน้าเพจหมดครับเนี่ยครับ เพจจะเป็นประมาณนี้ครับ เข้ามาเป็นเอกเทศเดียวๆนะครับ ก็คือไม่ได้มีลิงก์ไปหน้าไหนต่อ สำหรับตรงนี้มีใครงงเรื่องเพจกับโพสต์ไหมครับว่าแตกต่างกันยังไง พอแยกประเภทกันได้อยู่ใช่ไหมครับ ในหน้าของเพจก็เหมือนกันเลยครับ เราก็จะมีตรงส่วนของ เอส อี โอ ให้ปรับได้เหมือนกันครับ มีปรับชื่อว่าต้องการให้แสดงหน้าจริงๆในหน้า Google ว่ายังไง แต่ว่าชื่อทางการในหน้าที่แสดงผลก็อีกชื่อหนึ่งครับ ก็ใช้หลักการเดิมครับ slug เหมือนกันครับ แก้ slug เพื่อให้มันดูสวยงามขึ้น มี Meta Description เพื่ออธิบายว่าหน้านั้นเกี่ยวกับอะไรในกรณีที่เพจของเรามีแต่รูปภาพนะครับ ประมาณว่าเช่นถ้าของเว็บ อันนี้นะครับ กลุ่มงานภายใน อย่างกลุ่มงานภายในของ บี ไอ ซี ที นะครับ ก็คือเป็นไอ้อย่างไอ้ template เนี่ยผมผม backup เก็บไว้ตั้งแต่เดือนตุลาปีก่อนนะครับ เพราะงั้นข้อความอะไรในเว็บก็อาจจะย้อนยุคไปนิดนึงนะครับ อย่างอันนี้คือโครงสร้างหน้าที่และอำนาจอะไรนี้นะครับ เราจะใช้เป็นรูปภาพหนึ่งรูปแล้วก็อธิบายเข้าไป แต่ทีนี้ปัญหามันก็คือเวลา Google เขาเข้ามาจับอะครับ เขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้หน้านี้เกี่ยวกับอะไร เนื้อหาคืออะไร เพราะว่ามันดันมีตัวหนังสือทั้งหมดนะครับ ไปอยู่ในรูปภาพ เพราะงั้นในหลัก เอส อี โอ เราเลยจะเอาสิ่งนี้เข้ามาช่วยได้นะครับ เราก็พิมพ์คำนี้เข้าไปเลยครับ หน้าที่และอำนาจ สตกอย่างนี้ก็ได้ครับ ข้อที่หนึ่งคืออะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งดูแถบตรงสีที่มันวิ่งดีๆนะครับ เป็นเหมือนกับโปรแกรมเขาคำนวณมาให้ว่า Meta Description ของเรามันยาวไปอะไรอย่างนี้ ถ้าสีส้มคือสั้นไป ถ้าสีเขียวก็คืออยู่ในเกณฑ์กำลังพอดีของการทำ เอส อี โอ นะครับ นะครับ เนี่ยครับ สีเขียวกำลังพอดี แต่ถ้าสีเขียวเยอะเกินไป กลายเป็นสีส้มกลับมาอีกรอบหนึ่ง หรือกลายเป็นสีแดงแสดงว่ายาวไปนะครับ ควรให้หลอดตรงนี้เป็นสีเขียว คือโปรแกรมเขาคำนวณมาให้แล้วว่า เอส อี โอ กำลังดีคืออยู่ประมาณสีเขียว หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราโพสต์อะไรเรียบร้อย เอ้ย เราเนื้อหาอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วกดกด Publish ออกไปเลย เราก็จะได้หน้าเพจขึ้นมาหนึ่งหน้า เนี่ยครับ ก็จะได้หน้าหนึ่งหน้าที่เป็นหน้า bullet ยาวลงมาอะไรอย่างนี้ครับ ในส่วนอันต่อไปนะครับ ในหน้าเพจเมื่อกี้ถ้าเกิดใครหาทางเข้าไม่เจอก็คือจะอยู่ตรงเพจ แล้วก็ new page นะครับ หรือเลือก all page ก็ได้ ก็คือ all page ก็จะรวมทุกหน้าที่อยู่ในไซต์ของเรา ต่อไปจะเป็นเรื่องของการทำ e-book นะครับ เราเลื่อนลงมาแถบด้านล่าง และดูที่เมนู e-book อะครับ แล้วเราก็เลือก add new ebook ไม่ว่าเราจะโพสต์เพจ โพสต์ข่าวที่มันเป็นโพสต์โพสต์อีบุ๊กหรือโพสต์อะไรก็ตาม เราจะเจอกับหน้าต่างที่เหมือนกันทุกๆอย่างนะครับ ก็คือมีตั้งชื่อแทรกภาพได้ มีเนื้อหาให้กำหนด มี มีหมวดหมู่ให้ใส่ อ่ะ เพจอาจจะไม่มี แต่ถ้าเป็นอีบุ๊กจะมีหมวดหมู่ให้ใส่ว่าอีบุ๊กนี้อยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับ มีให้ใส่ภาพหน้าปก มีให้เลือกว่าจะเผยแพร่วันไหน มีกี่วิว จะ public ออกไปเลยไหม อะไรอย่างนี้ครับ อีบุ๊กคืออะไรนะครับ อีบุ๊กสำหรับใครที่อาจจะงงว่าอีบุ๊กคืออะไร เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ แล้วดูที่ด้านขวาตรงอีบุ๊กนี้นะครับ เราจะใช้ในกรณีที่เป็นแบบคู่มือการปฏิบัติงาน สามารถจัดได้เป็นคู่มือการปฏิบัติงาน คู่มือการใช้งานอะไรพวกนี้ครับนะครับ ก็จะเป็นอีบุ๊กที่สามารถเปิดผ่านเว็บและดูได้เลยนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานการสำรองข้อมูลและกู้คืนข้อมูล by WordPress เว็บไซต์นะครับนะครับ ก็จะมีอันนี้ผมก็ทำอธิบายไว้นะครับ เรื่องของการสำรองข้อมูล แต่ในส่วนตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มตรงนี้เลยว่าเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการสำรองข้อมูลเว็บไซต์ของเราว่าเฮ้ยหน่วยงานเราใช้ไปใช้ไปงี้อัพข่าวไปปีนึงแล้วอยู่ดีเว็บล่มขึ้นมาข้อมูลหายหมดทำยังไงดีไม่ได้ backup เก็บไว้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทางศูนย์ของเราได้ทำการ auto backup เว็บไซต์ให้กับทุกหน่วยงานที่อยู่ที่ที่มาใช้เว็บไซต์ของเราหมดแล้วนะครับ ก็คือจะ backup ให้รายสัปดาห์อยู่แล้วครับ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงทุกวันอ๋อเป็นเป็นทุกวันนะครับ ไม่ใช่รายสัปดาห์อัปเดตคือวันต่อวันให้เลยครับส่วนวิธีการโพสต์นะครับของ อีบุ๊ก เราก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมเลยครับ อันนี้ผมจะตั้งว่าคู่มือการอบรมเว็บไซต์คู่มือสำหรับใช้ในการอบรมเว็บไซต์ WordPress รุ่นที่หนึ่ง ในเนื้อหาคู่มือเราก็สามารถเล่ารายละเอียดอะไรได้หมดเลยนะครับว่า คู่มือนี้จัดทำเพื่อใช้ สำหรับการ อบรมเว็บไซต์ ภายใต้ ของหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ สำนักงานปลัดกระทรวง ศึกษาธิการนะครับ แล้วเราจะ เอา อีบุ๊กเข้ามาใส่ยังไงให้เหมือนกับอย่างนี้นะครับ ให้เราไปที่ พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Add File เหมือนเดิมนะครับ อัปโหลด แต่ข้อควรระวังนะครับ อันนี้จะไม่สามารถ อัปโหลดรูปภาพเข้าไปได้หรือว่า เป็นไฟล์ Document เป็นไฟล์ Word เป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นแค่ไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันคือ พี ดี เอฟ Viewer ครับ ผมอาจจะเลือก หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานราชการนี้นะครับ ผมจะทำเป็น พี ดี เอฟ Viewer ไว้นะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถเลือกหมวดหมู่ที่เราสร้างได้ว่าจะให้ อีบุ๊ก นี้ไปอยู่ประเภทไหนนะครับ ผมเลือกที่หมวดหมู่เทสก็แล้วกันนะครับ ถึงขั้นตอนนี้มีใครไม่ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันยังไง คอมเมนต์ เข้ามาเลย อีบุ๊ก จำกัดครับ อ่าจะจะการจำกัดขนาดไฟล์เราจะกำจัด <laughs> จำกัด <laughs> โทษครับ จำกัดตามตาม ตามทุกอันเลยนะครับ ก็คือเว็บที่เราตั้งให้ก็คือ หกสิบสี่ เมกครับ ก็คือเราไม่สามารถอัพอะไรที่เกิน หกสิบสี่ เมกได้ เป็นเหตุผลเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ครับ เพราะว่าสมมติ เราใช้กันอยู่ร้อยหน่วยงานเนี่ยครับ ดันมีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งในร้อยหน่วยงานนั้น โยนไฟล์ขนาด สิบ กิกเข้าไปอ่ะ คือผลที่ได้ก็คือ ล่มกันทั้งระบบเลยครับ เพราะงั้นเราก็เลยต้องมีการ limit ไว้ว่าที่ หกสิบสี่ เมกครับ หรือถ้าถ้าเกิดว่าผมพอเข้าใจครับว่าบางทีบางท่านไฟล์ พี ดี เอฟ อาจจะใหญ่มากจริงๆ ผมแนะนำว่า ให้เรา search Google นะครับ แล้ว search คำว่า พี ดี เอฟ reduce size นะครับ แล้วเราก็เลือก compress พี ดี เอฟ ลิงก์แดงนะครับ ให้เรา เราโยน พี ดี เอฟ ไฟล์ที่ มันมีขนาดเกิน หกสิบสี่ เมกเข้าไปนะครับ แล้วให้เว็บนี้เขา compress ไฟล์ พี ดี เอฟ ออกมาให้ บางทีมัน compress ได้แบบรายละเอียดภาพไม่เสียเลยครับ คือยังพออ่านรู้เรื่องหรืออะไร แต่ขนาดจะลดลงไปเยอะมาก เช่นผมเคยประมาณ ร้อย เมก บางทีเหลืออยู่ สามสิบ เมก อะไรอย่างนี้ครับ ก็เพียงพอให้เราสามารถโยนไฟล์เข้าไปได้ ครับก็ ผมก็จะเลือกอันนี้เข้าไปนะครับ เป็นลูกเล่ม แล้วเราก็ test Public ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ของลิงก์นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ที่ที่โพสต์อีบุ๊กเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือจะมีเนื้อหาที่ผมระบุไว้ตรงนี้ เขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็มีไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นอีบุ๊กเราไว้เผยแพร่เป็นคู่มือการใช้งานเว็บไซต์ คู่มือการปฏิบัติงานภายในหน่วยงานเข้ามาได้นะครับ ปัญหาต่อไปนะครับที่จะเห็นกันบ่อยมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือ ลิงก์ ยู อาร์ แอล สมมุตินะครับ local บี ไอ ซี ที ebook คู่มือสำหรับการใช้งานการอบรม เคยสังเกตไหมครับเวลาเราก๊อปลิงก์เพื่อจะส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ลิงก์มันกลายเป็นยาวๆอย่างเงี้ยครับ <coughs> วิธีแก้นะครับ เรา search Google คำว่า decode ยู อาร์ แอล อันนี้คือใช้ได้กับทุกลิงก์เลยนะครับ ที่เป็นลิงก์ภาษาไทย เรา search คำว่า decode ยู อาร์ แอล แล้วเราดูเว็บที่ชื่อว่า ยู อาร์ แอล decoder dot org หรือลิงก์แรกนี้ครับ หรือถ้าใครไม่อยู่ลิงก์แรก ให้เลือก ยู อาร์ แอล decoder นะครับ นำลิงก์นำลิงก์ที่มีปัญหานะครับ ที่มันยาวๆอย่างนี้ครับ แบบส่งทีโอ้โห กินเนื้อที่แบบยาวพืดเลยนะครับ แล้วเราก็วางเข้าไป เรามากดคำว่า decode ตรงนี้ครับ ตัวเว็บจะทำการแปลงออกมาเป็นลิงก์แบบปกติให้เราครับ แล้วเราก็ก๊อปตัวนี้ไป เนี่ยครับ เวลาเราก๊อปไปวางหรือเราก๊อปไปเผยแพร่ต่อ มันก็จะเป็นลิงก์สั้นๆนะครับ สำหรับการโพสต์อีบุ๊กก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้คือ เอฟ เอ คิว นะครับ เป็นถามตอบ ก็มาที่ เอฟ เอ คิว แล้วก็เลือก Add New เหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับในหน้าในหน้า B ในหน้าเว็บ บี ไอ ซี ที แบบเก่า ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำไว้ เดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงแล้วกันว่า เนี่ยครับ เอฟ อี คิว เอฟ เอ คิว ที่เราจะใช้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเราดึงออกมาใช้คำถามที่ถูกถามบ่อย อาจจะเป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยของหน่วยงานเรานะครับ พอกดบวกเข้ามาปุ๊บ ก็จะเห็นว่าสถานที่ตั้งของศูนย์เทคโนโลยีอยู่ที่ไหน ก็จะมีชื่ออาการบูตเครื่องมาไม่ติดอยู่ยังไงนะครับ เราก็จะมีคำตอบ วิธีใช้ เอฟ เอ คิว นะครับ อ่า หน้ามันเหมือนกันก็จริง แต่หลักการถามตอบจะใช้อย่างนี้นะครับ add title คือคำถาม มันจะแตกต่างกันนึงครับ add title คือคำถาม ส่วนเนื้อหาคือคำตอบ อันนี้ผมก็จะโพสต์ว่า สถานที่ตั้งของศูนย์เทคโนอยู่ที่ไหน คำตอบอยู่กระทรวงศึกษาธิการ แค่นี้ครับ หรือจะเลือก เอฟ เอ คิว Category ด้วยก็ได้สำหรับใครต้องการแบ่งประเภท เราก็กด Publish ไปเลย เนี่ยครับ ก็จะเป็นคำถามคำตอบอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเวลาแล้วจะดึงออกมาใช้อย่างนี้ยังไงใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนอีกทีก็คือตอนทำ Elementor ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็คือแยกออกหน้าออกมาอย่างนี้ก่อนก็คือสามารถเลือกได้ว่าคำถามคืออะไรคำตอบคืออะไรเผื่อจะใช้ในการตอบ โอ ไอ ที ปีหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนอันต่อไปก็คือการทำไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดนี้ก็คือต้องการที่จะทำเป็นลิงก์ดาวน์โหลดโดยเฉพาะเลย โดยที่ไม่เกี่ยวกับโค้ดหรือว่าอะไรนะครับ กด add new เข้าไปเหมือนเดิมครับ มาที่ดาวน์โหลดและ add new วิธีใช้ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูเลยก็แล้วกัน เราจะใช้ในกรณีที่ต้องการแจกแบบฟอร์มหรือว่าประกาศเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีเนื้อหาอะไร เพราะว่าเนื้อหาทุกอย่างอยู่ในไฟล์ พี ดี เอฟ แล้ว ไม่ต้องการสร้างเป็นโพสต์หรือไปอยู่ แยกออกจากหมวดหมู่ข่าวสารเลยนะครับ ต้องการให้อยู่แค่หมวดหมู่ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะใช้ว่าแบบฟอร์มการขอลาพักร้อน สมมุตินะครับ เราก็มาที่ Attach File นะครับ อ๋อ ขออภัยครับ มาที่ มาที่ด้านขวานะครับ Attach File ตรงนี้ เรากดที่รูปบวกนี้นะครับ อ๋อ อันนี้มันสำหรับเนี่ย เรากดที่ Select from Media ครับ เรากดที่ Select from Media Library เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการไฟล์ไหน กดทีเดียวหลายๆไฟล์ก็ได้ครับ การกด Control ค้างไว้แล้วก็เลือกหลายๆไฟล์ แล้วก็กด select เข้าไปนะครับ ผลที่ได้ก็คือจะมีลิงก์ทั้งหมดโผล่มาตรงนี้ครับ โดยลิงก์ทั้งหมดที่โผล่มาตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่ไว้สำหรับให้เราดาวน์โหลดได้ เราจะเปลี่ยนชื่อมันก็ได้นะครับ เผื่อไฟล์ที่ได้มาเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ แบบฟอร์ม ฟอร์มหนึ่งแก้ไข แก้ไข มันอาจจะชื่อไม่สวย เราก็อาจจะตั้งชื่อใหม่ให้มันดีๆอะไรเงี้ยครับ ว่าแบบลาพักร้อนสำหรับข้าราชการอันแรกนะครับ แบบลาพักร้อนสำหรับพนักงานราชการแยกกันเป็นสองไฟล์อย่างนี้ เราก็สามารถกำหนดชื่อได้ หลังจากที่เรากำหนดทุกอย่างแล้ว เราต้องการให้เขาอยู่หมวดหมู่ไหนไหม เราก็เลือกเลย ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมยังไม่เลือกหมวดหมู่แล้วกัน แล้วก็ Public ออกไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้หน้าที่เป็นหน้าดาวน์โหลดอย่างเดียวมาอย่างนี้เลยครับ ไว้สำหรับทำส่วนสำหรับดาวน์โหลดอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาอะไร หลักการนี้อาจจะเอาไปใช้กับเมนูด้านบนครับ เช่น การประเมินความเสี่ยงเพื่อการป้องกันทุจริต แนวปฏิบัติก็อาจจะคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมาหน้านี้มีแนวปฏิบัติออกมา หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง คลิกเข้าไปปุ๊บ มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรียงออกมาอะไรเงี้ยครับ อันต่อไปนะครับ ก็คือมาที่ user แล้วก็ add new user ในกรณีที่แอดมินหลักของหน่วยงานต้องการเพิ่มผู้ใช้งานด้วยก็คือเพิ่มผู้ช่วยในการอัปโหลดข่าว เพิ่มแอดมินอีกคนอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถมาที่ user add user ได้นะครับ ตรง user name ก็คือ ไอ ดี ที่จะใช้เข้าสู่ระบบ เราก็สามารถกำหนดได้เป็นชื่อก็ได้นะครับ อย่างผมชื่อสรศักดิ์ผมก็ตั้งเลยว่า user สรศักดิ์ อีเมล อีเมลอะไรก็อีเมลที่ทางกระทรวงออกให้หรือว่าอีเมลที่ใช้สำหรับทำงานนะครับ ชื่อนามสกุลชื่ออะไร อันนี้เราก็ระบุไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ระบุตัวตนได้ว่า ไอ ดี นั้นเป็นของใครนะครับ Password Password ตั้งเป็นยังไงนะครับ เราก็อาจจะตั้งเป็นแบบมั่วๆอย่างนี้เลยแล้วให้เขาไปเปลี่ยนเองทีหลังก็ได้ หรือว่าเราจะกำหนดไปให้เขาเลยก็ได้นะครับ แบบง่ายๆ default password อะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ password ที่ตัวระบบบอกว่า very weak ก็คือ password นี้อ่อนแอเกินไป ดูไม่มีความปลอดภัย ให้เราต้องกด confirm password หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับว่า ยินยอมที่จะใช้ password ที่มันไม่ปลอดภัยอะครับ ไม่ปลอดภัยในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่ามันอันตรายแต่หมายถึงว่ามันอาจจะถูกเดาง่าย มันอาจจะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งอีเมลไปเตือนไหมถึงว่าเราได้ทำการสมัครอีเมลให้แล้วอะไรอย่างนี้ ส่วน role นะครับ มีให้เลือกหลายอันเลยครับ Administrator นี่คิดว่าน่าจะเลือกไม่ได้กันนะครับ เพราะว่าสิทธิ์หลักใหญ่ที่สุดจะอยู่แค่ส่วนกลางเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นตามหน่วยงานน่าจะได้แค่ mini admin ที่พอจัดการทุกอย่างได้แต่อาจจะลง plugin เองไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าทางเราไม่ได้เปิดให้ลง plugin เอง เนื่องจากว่าบางครั้งหน่วยงานภายนอกไปลง plugin เองเงี้ยแล้ว plugin ตัวนั้นมันเข้าไม่ได้กับระบบของเว็บไซต์ ก็อาจจะทำให้เว็บล่มได้เกิด critical error อะไรเงี้ยครับ เพราะงั้นก็สามารถเลือกได้เป็น mini admin ไม่ก็ editor เลยนะครับ ถ้าเป็น mini admin ก็จะแก้ไขอะไรได้หน่อย ส่วน editor ก็จะสามารถโพสต์ข่าวได้อย่างเดียว ทำได้แค่การโพสต์ข่าวครับ ยังไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ mini admin ก็สามารถลบข่าวเพิ่ม user อะไรอย่างนี้ได้ครับ ก็เลือกไปเลย ส่วนนี้ผมจะเลือกเป็น mini admin ก็แล้วกัน ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูปภาพอะไรก็ตั้งเป็น default อะไรก็ได้ครับ ค่อยเปลี่ยนทีหลังหรือจะเปลี่ยนให้เขาเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนรูปภาพให้กับ user อะไรเราก็เลือกที่ profile picture นะครับ แล้วก็เลือก choose image อาจจะเอาหน้าของคนที่เป็นเจ้าของนะผมก็ใส่หน้าแมวเข้าไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็กด add new user ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้ระบบ gen user ออกมาให้เราก่อน หลังจากที่สร้าง user เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเข้าสู่ระบบดู ผมจะลองเข้าสู่ระบบ ไอ ดี อันนี้นะครับ ที่สมัครไปก็คือ ไอ ดี สรศักดิ์ password เอ็ม โอ อี หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ test เข้าสู่ระบบเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะเข้ามาได้แล้ว เป็น mini admin อีกคนนึงเหมือนกันที่สามารถจัดการได้ทุกสิ่ง เบื้องต้นในช่วงเช้าก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันดูก็ได้ครับว่าติดปัญหาตรงไหนไหม ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามได้ครับ หรือว่าถ้าใครไม่ติดปัญหาอะไรแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงบ่ายครับผม